จริง มาจริง มันมาจริงๆ มันมาจริงๆ กับซองแดงแถวแรกวู้ฮู้ เอาเรื่องเอาเรื่องจัดเลยแปะเพื่อนรัก โยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วาบ V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V สาม ไปด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไว้ด้วยนะทุกคนมาครับ วันนี้อยู่กับแปะกับทุน สองหมื่น บาทสำหรับกลุ่ม Lucky Time เฮียนะสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมเฮียมีกลุ่ม Lucky Time นะครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคน มาวันนี้อยู่ที่เวลาหกโมงสิบสี่นาทีจัดไปก่อนสโลแกนช่องสโลแกนช่อง <laughs> ไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับได้อยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ครับทุกคน let's go ไปสูตรเดิมเรานอนหนูย้ำๆไปทุกคน นอนหนูย้ำๆไปเพื่อนรัก โอ้ยหน่วงนะหน่วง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  ข้างล่างสวยแล้วข้างล่างสวยแล้วเฮียบอกเลยอือนอนหนูหางนอนหนูย้ำๆครับทุกคน เพิ่งคิดค้นได้เลยนะ เอ้า รอดอยู่คอยสักทีเถอะเพื่อนอีกทีเดียวเท่านั้น โอเค let's go เลยละกัน let's go อีก now the little beat ไป เอาดอกแรกไม่ใจเฮียสวยแล้ว โอเคดอกนี้จ่ายอยู่สวยงามอืมเล่นยังไงล่ะทีเนี้ยมึงไม่ขยับสักอัน เคจ่ายไป คิวสิบโอเคสวย คิวเต็มระบบเพื่อนรักเอออย่างนั้นล่ะเพื่อน อย่างนั้นล่ะเพื่อนเจลงมาอืม very good แล้ว สวยงามตามท้องเรื่องว่ะแปะวันนี้เอาจัดเลยทุกคนเฮียบอกนะ เฮียบอกเลยช่วงนี้แปะเอาเรื่องจัดจัดไปที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท สวยงามตามท้องเรื่องแปะเพื่อนรักเอ้ย I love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  มาไปต่อ นอนอีกสักช่วงเวลาไหม เจไปดิ อุ้ยเล่นอะไรวะนะเล่นยากจัด <laughs> เอโอเอเยอะจัด จ่ายหนักขนาดนี้ไม่จ่ายแล้วหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหกลัวไปเลยครับ ชิงฉับไป โอ้คิวเลื่อนมาไม่ได้นะเอเจไปก่อน คิวอู้ปาทัดอย่างเยอะ ปาทัดอย่างเยอะเลยเพื่อนจัดมาอีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กับก้อนโตทุกคน เฮ้ย ปราทัด เจโอเจไม่มาเจไม่มาหมุนสุดท้ายป้าบูเต็มระบบ ปาทัดเลื่อนมาโอ้โห ปาทัดอยู่ห่างสุดท้ายนู่นเลยทุกคน <laughs> จัดมาอีก สองพันหนึ่งร้อย กับก้อนโตรัวๆไปครับ ไม้แรกก็คือแบบกำไรเลยนะทุกคนนะ จัดมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทสูตรนอนหนูเฮียนี่มันเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ สูตรกดหางนอนหนูเฮียนี่มันเอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ ปลายหางนอนหนูเหมือนเดิม เฮ้ยโอเคสวยงามเพื่อนรัก โอ้ยมีกระตุกมีกระตุกมีกระตุกนะมีกระตุกอยู่นะหรือมีกระตุกไอ้เฮียเห็นอยู่นะนี่ไงกูว่าแล้วมันกระตุก เส้นยาแดงผ่าแปดอีกแล้ว เส้นยาแดงผ่าแปดทีไรตกดำทุกที ไป ต่อรัวๆไป เส้นยาแดงผ่าแปดทีไรตกดำทุกทีทุกคน โอ้ยมีหน่วงมีหน่วงมีหน่วงเบรกทีข้างบนไม่เล่นแล้วจ้าข้างบนไม่เล่นแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยกระตุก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 อะไรวะน้า มันกระตุกหรือว่าเฮียเห็นแค่กระตุกคนเดียวครับ โอ้ยมีหน่วงอันนี้หน่วงเห็นชัดเลยครับ อย่าไปกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็นทุกคน เอ้าเบรกก่อนเออเบรกตรงนั้นแหละเพื่อนเบรกตรงนั้นแหละเพื่อน โอเคสวยงามตามท้องเรื่องไงแปะเพื่อนรักเอ้ยแปะเพื่อนรักเอ้ย โอ้ยหน่วงเรียบร้อยไม้นี้เอ้ารอดอยู่ขอทีเดียวเพื่อนอีกแค่ทีเดียวอีกแค่ทีเดียวอีกแค่ทีเดียวเท่านั้นวู้วู้ไป let's go yo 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 มา สิบคูณยี่สิบ อุ้ยแปะจะนอนนะเป้าแต่ดอกนี้มาแน่นๆยังไงสิเพื่อนไหลเอมาต่อ สิบแถวสามตาเกเตอร์แตกในหรือเปล่าสิบแถวสามคิวแถวสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยลงผิดที่หมดเลย <laughs> แต่ดอกนี้จัดมาเบาะเบาก่อนจัดก้อนโตมา สองพัน ทุกคน ไปเตอร์เพื่อนอย่าเพิ่งหยุดเคเต็มระบบ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าปาทัดจะมาเต็มระบบให้อีกดอก เจ ปาทัสกบโอ้โหอยากได้กบมากๆอยากได้กบมากๆดอกนี้ อย่าบอกเลยว่าอยากได้กบตนตัวสั้น โอ้ย เพื่อนรัก จ่ายหน่อย โอ้ยไม่จ่ายแล้วทุกคน มันจะให้เฮียขาดทุนด้วย เจลงมาเต็มระบบหน่อยเพื่อน อยากได้เจ อือซองแดง เอ้ามันให้เฮียขาดทุนด้วย อันนั้นไงเอาจ่ายเคก่อนคิวเจ เอ้าลงผิดที่หมดเลย กูกำไรมาพันห้าเองนะเพื่อน ง่ายกูเยอะๆนิดกว่าหน่อยก็ไม่ได้นะ ไปต่อ ไป สวย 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 โอ้ยไม่เล่นแล้วไกลเกินข้างบนอะ อือโอเค อุ้ยมีหน่วงนิดหน่อยอ้าวเหตกดำ อ้าวเหตกดำอีกแล้ว ตกดำอีกแล้วทุกคนแล้วเสียงกูเป็นไรวะเนี่ย <laughs> อยากลองยี่สิบคูณยี่สิบสักหน่อยไหมทุกคนสักไม้ไหม อยากลองก็ต้องลองนะครับ โอเคไปไปฉลิวฉิวเฉียบฉลุยผ่านฉลุยเฮียบอกเลยว่าผ่านฉลุยอ่า ผ่านฉลุยเฮียบอกเลย โอเคเพื่อนรักอุ้ยมึงใกล้เกินไปเป้า มึงใกล้เกินไปเป้ามึงใกล้เกินไปเป้าเพื่อนเออ เฮียไม่ค่อยอยากเล่นมายี่สิบคูณยี่สิบเนี่ยโอ้ยหน่วง หน่วงเรียบร้อยเลยครับโอ้พอบอกไม่อยากเล่นปุ๊บหน่วงเลยนะแปะหน้าเหมือนมึงได้ยินกูอะ เหมือนอย่างเงี้ยยินเฮียเฮ้ยอยากเล่นดีอยากเล่นขอร้องขอโทษได้ไหมล่ะ กดต่อไปเพื่อน กดต่อไปครับเพื่อนๆ อ่า ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะแปะ อืบโอเคเพื่อนรักมันต้องอย่างนั้นเพื่อนเราคุยกันได้เราคุยกันได้ เราคุยกันได้เพื่อน อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อน อุ้ยหน่วง โอ้โหมาหน่วงไม้สุดท้ายตลอดพอละพอละพอละ ไม่พอเอาต่อ <laughs> จะเอายี่สิบไม้ห้าพันนะได้ไหมล่ะ ขอหน่อยเถอะเพื่อนเอ้ย นอนหนูย้ำย้ำนอนหนูย้ำย้ำอุ้ยชิบหายตกดำไปเลย วันนี้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะทุกคน ปะปล่อยออโต้หมุนเดี๋ยวรอบหน้าเฮียจะลองมาทำนะทุกคนสำหรับ ไม้ห้าพัน คูณยี่สิบคูณยี่สิบจะลองดูนะครับ อืม ไม่งั้นก็มีอีกคอนเทนต์เฮียที่อยากทำอยู่นะทุกคน ปรับเบ็ดตันหมุนนอกแปะนะน่าทำอยู่นะครับโอ้ชิงฉับสวย บึ้มโอเคอย่างนั้นมากลับมาเพื่อน กลับมาเฮียเล่นเหรอเองกลับมาเฮียเล่นอีกสักไม้เหรอเพื่อนไหลเฉยเอามา เองกลับมาเฮียเล่นเหรอเฮียก็จะเล่นให้มา เองกลับมาเฮียเล่นเฮียก็จะเล่นให้มา ไป มันยังกลับมาให้เราเล่นอยู่นะทุกคน นอหนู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 โอเคสวยเพื่อน นอหนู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 นะจ๊ะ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 เออนะจ๊ะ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 เออ ไปต่อเพื่อนรัก เฮียนี่มันรักเองที่สุดแล้วใน พี จี เนี่ย ไม่มีใครรักเองเท่าเฮียแล้วเฮียบอกเลยเพื่อนเออเฮียบอกเลยไม่มีใครรักเองเท่าเฮียแล้ว เฮียเนี่ย I love เองที่สุดใน พี จี แล้วเพื่อน อู้หูมาใกล้เกินสีดำไม่เอาได้ไหม เออไป ไป เอออย่างนั้นละเพื่อน เราคุยกันได้เราคุยกันได้ เราคุยกันได้เพื่อนเราคุยกันได้ เฮียนี่ I love เองที่สุดแล้วใน พี จี เฮีย I love เองที่สุดแล้วใน พี จี เพื่อน มา หอมแก้มหน่อยแล้ว ห้าพันยี่สิบคูณยี่สิบไปดิมา มาแปะ I love เฮียนี่ I love เองที่สุดใน พี จี จ่ายไหมเนี่ยเออ ชิงฉับโอ้ย เอา อุ้ยเล่นอะไรดีวะน่ะ <laughs> ไม่มีตัวให้เล่น อืมคิวเต็มระบบก็ได้อยู่นะเพื่อนนะ อุ้ยไม่จ่ายเลยละเพื่อน อุ้ยฉีบฉีบฉีบอยากได้ฉีบ กูสายแอปแบลไอแปะ กูไม่ทำให้ใครดูนะยกเว้นมึงเนี่ย อืมโอเคอุถือว่าจ่ายน้อยนะครับทุกคน ถือว่าจ่ายน้อยเอาเรื่องอยู่นะ อืมไม่จ่ายครับ จ่ายยากเอาเรื่องอยู่เคเต็มระบบซองแดงแถวแรกรออยู่เพื่อนอู้มาจริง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 มันมาจริงๆมันมาจริงๆกับซองแดงแถวแรกวู้ฮู้ เอาเรื่องเอาเรื่องจัดเลยแปะเพื่อนรักจัดไปที่รางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยบาทเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาต่อมาต่อเลยเพื่อนมาต่อต่อกันเลยมารัวๆเลยมามารัวๆเลยขอแปะนอนสักทีหนึ่งได้ไหมเพื่อนมา เอ๊บเจ โหเล่นยากอยู่ทุกคนอย่างนี้เล่นยากครับ อีกหกหมุน ว่าวหมดเลยไหมเนี่ยอีกหกหมุนเนี่ย ซองแดงจ่ายต่อ ขอทุนคืนก็พอนะ มา ขอทุนคืนก็ยังดีแปะ อุ้ย ไม่จ่ายแล้วทุกคน โอ้ยน่าจะไม่จ่ายแล้วครับ กบอบอบตัวแพงมาไหม กบอบอบ โอ้คิว ถ้าได้คิวที่ฟื้น เคไปก่อน โอ้เล่นยากจัดละ โอเคทุกคนขาดทุนนิดหน่อยก็พอนะครับ เอาทุนเราไปปั่นเกมอื่นดีกว่า ถ้าเกิดคืนมาอย่างนี้เราก็ควรต้องออกนะทุกคนนะ อย่าอยู่ต่อนะครับ นะลองเบ็ดสี่ร้อยสัก กดสักนิดสักหน่อยเผื่อได้เงินคืน จิ้งฉับ คิว ไม่มา จิ้งฉับมาสวยเปลี่ยนเป็นเจไหมอู้เปลี่ยนเป็นสิบว่ะเออได้เล่นเจอยู่ เอ้ยวายไม่ได้เล่น เอาเหลือสัก เอาเหลือสัก ห้าพันละกันทุกคน โอเคทุกคนขาดทุนกำไรไปห้าพันช่างมันนะครับเราถอนไปเล่นเกมอื่นดีกว่ามันกว่านี้เยอะ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนถือว่ายังกลับมาหมื่นห้านี่ยังเอาไปปั่นเกมอื่นได้อยู่นะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น